สบายดีทุกคนอยู่กับแนสนสาวลาซนเาโอเคเด้อมาในห้าสิบไปเกี่ยวเขารับจ้างเนาะนี่น้องเตยไปกับน้องเตยแล้วก็มีน้องตู้แล้วก็มีแม่เดี๋ยวห้าสิบใเบิงสี่สาวเลยเดี๋ยวห้าสิบปเบิงน้ำกันเนาะว่าคนคนอยู่บนเขาเกี่ยวเขาละจีไรบันไดเดี๋ยวไปเลย<า>คุณแม่แห้งย่างก่อนผูวไวขนาด น้องเตยพ้าติ๊บเขาไปน้ำได้พิ้นยางมได้กินเขาอ่ะ <c oughs> อันนี้กะสิเป็นงัวของเฮาเองนะทุกคนซช่งพอเราก็เอามาปลูกไว้ในนี้ปลูกไว้ให้มันกินหญ้าแววเอามกแตงไปกินก่อนแตงมะแตงที่เฮาเก็บตอนนั้นแหละในสวนมกแตงที่เฮาเก็บตอนนั้นตอนนี้กะ เพือมันตายเวลาเนี่ได้บ่เด้ได้อยู่มากบ่ใหญ่เนาะตัวมากง่ายในกะเอาไว้เห็ดแนวเดดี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 ไปเบิ่งมากมากงี้ง่ายไว้เห็ดแนวโูกผูกผกมาอีง่ายนะปอนี่นี่นี่อันนี้ยังเหลือแต่มากที่เฮาแม่เพิ่นเอาไว้เห็ดแนวเด้นี่เอาไว้ปลูกปีหน้า มักแตงแนวนี่บอนี้ให้มีตามากนหญ่ๆเครื่อมันกระต่ายมาแล้วเดี๋ยวห้องกัย่างผ่านทรงหน้าแน่นเองเนาะทุกคนนี่อันนี้ก็ะสีเป็นเข่าหน้าแน่นเพราะว่าแต่บอแมนมันมันมันบบทันในซุกนี่มันกระเริมสีซุกแหละจันนั้กระได้เกี่ยวแหละนี่เข่ากันยังร้ายหลายมันกระสีซุกพร้อมกันนั่นแหละก็นงเตยไว้ขนาด ทาน呐เดดเดดแบบแจ่มใส่ขนาดมืน,นี้นะตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงป่ายแล้วหน้าเพิ่นกาไก่เติบนะทุกคนโอย้อยโวออย่างไปอีกจักหน่อยกาคือซีฮอแล้วแหละเพื่นเพิ่นเกี่ยวตะวันนี่แม่โทรมาบ,บอกว่าเพิ่นหับจ้าง กันพิ่บอกให้ไปเกี่ยวคอเดอร์วะ่ะเน้นกันเลยมาเหมือนพิ่ไปเกี่ยวต่โมว่าน,นี่แม่กับน้องตูโอ้แสงแดดนีน่จ้าขนาดมันนี้นะเดี๋ยวเฮาสียางไปเลยโอ้เขาลงเกี่ยวแล้วผัวเขามาสวายขนาดเลย คนกระหลายเติบประมาณสองสี่หกแปดสิบลายคนขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายเบิง่งม่หลายคนขนาดนี่เปินเกี่ยวข้าวใช่ก็เกี่ยวข้าวเป็นอะไรนักตูรเบื่บอบ้ บทตอบสวงใจเมื่อยเฮียงค่อนวะตอนนี้เฮากลขึ้นพักเทียทเทยเเท่ยงแล้วทุกคนโอ้เที่ยงเพิ่นกันพักเที่ยงแล้วกกเกี่ยวได้หลายเติม อันนี้คือเพื่อนฟาวยันฝนตกเนาะเพื่อนกะเลยจางหลายคนนี่ <c oughs> ได้เนาะสองคนนีเนาะ ไปแล้วปะแล้วันิวมากลมได้แต่มันลมนี่น่ะหลายคนเลายนนา ตอนนี้เขาจีจีแมงมันกินไม่เล้วไม่เล้ว นี่คือเก็บเอาในไ้นาหาแมนมันนี่แม่โอ้ไห้หอยหนึ่งชิมชิมแบมั่นนะนชิมขึ้นเาเพิ่ต่าเแบันเนาะมันมันี่กาลังชิคกี้พ <laughs> phải nàng tu nàng à, đúng. Đá già, Chim đúng. đúng Chim đúng Hay nhạc Thiền nha Ừ Khen cày Tẩy mạc phạc ăn bắp canh em bao nhiêu cân nó? cái này nó. thái. đây cột nhảy. bả. thái cột mày đấy. bả. bả แทบแทบเหรอแม่ทานนี่นนี่เป็ี่เป็นอะไรนี่เป็นมะเกียวกาวจ้าทุกไอเจ้าได้ลายว่ะลายตัวเองายมั้งง่ายจทยกันแล้วเอาฮะดำหน้าแถวหุงแถวหิ้งแล้วอะหน้าแถวหุงพวกแห่แห่แห่ง่ายนั่งแ bảo à, vô hiện, không? Yeah, không cả? xe không nên là mhm anh đi ủ kiếm đi ủ kiếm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  วันนี้เขากลับแล้วนะทุกคนมาเบิ่งดูได้เงินเท่าไหร่นะได้เงินเท่าไหร่น้องได้บุละไดบุระหาสิพันทุกคนประมาณประมาณบ่ฮอดบ่ฮอดสองร้อยลดนะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่แหละสองร้อตอนนี้กำลังกลับเมื่อยอยู่ทุกคนเหนื่อยอยู่ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้กับสิปิตซัมเนีย่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาารอเซน,นโอเคเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเน่ยบ๊าบายเน่ทางหลัง